สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราก็มาพูดถึงเนาะแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง top นะคะของดาราหญิงรุ่น 95S นะคะนั่นก็คือดาราหญิงที่เกิดนะคะหลังปี 1995 ไปจนถึง 1999 นั่นเองอันนี้ก็คือเรียกว่ารุ่น 95S นะคะคือในตอนนี้นะคะก็คือปกติแล้วอันดับ top เนี่ยอันดับที่ 1 ก็คือจ้าวลู่ซือแต่ว่าพอจ้าวลู่ซือของพวกเรานั้นตอนนี้สะดุดเรียกได้ว่าสะดุดเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าสะดุดจริงๆนะคะเพราะว่ามันติดสัญญานะจากอีเย็นอยู่ถึง4ปีด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นน้องจ้าวลู่ซือก็จะต้องอยู่ในอารมณ์แบบ ตู้เย็นน่ะเย็นๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนนะคะก็ทำได้นิดๆหน่อยๆโดยการที่ยังคงติดต่อสื่อสารกับแฟนๆได้แต่ว่าเรื่องของมูลค่าเรื่องของอะไรมันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าแบบมันสะดุดไงมันอยู่ในช่วงสะดุดเราก็มาดูกันว่าแนวโน้มที่จะเป็นนะคะท่านต่อไปที่จะขึ้นมาเป็นแบบ top ของรุ่น 95 ก็จะมีใครกันบ้างทุกคนก็ต้องเล็งไปที่วี่ซูซินใช่ไหมคะแต่ตอนนี้จะเห็นได้ว่ากระแสแรงเหลือเกินนะคะโดยการที่มีความพยายามจะดึงอี้ซูซินไปมีเรื่องกับศิลปินเยอะแยะมากมาย <laughs> ที่อยู่บนโลกโซเชียลมีเดียนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้ซึ่งจะทำให้แบบอี้ซูซินอาจจะมาไม่ถึงแบบตำแหน่ง top แบบ global หรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังคงมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าก็ยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ backup ก็ถือได้ว่าแน่นอยู่นะคะสถานการณ์ปัจจุบันนะคะของนักแสดงหญิงในรุ่น 95 เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่า หลายท่านก็ยังคงมีความคลุมเครือหลายท่านก็ถ่ายทำซีรีส์ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีข่าวข่าวใดๆซึ่งจริงๆแล้วมันบางทีก็ดีนะไม่มีข่าวข่าวใดๆมีแต่ซีรีส์สต็อกเอาไว้รอที่จะ on air แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่จะเสียเปรียบนิดนึงเพราะว่าดาราเนาะดาราที่จะมีแบบ traffic เยอะๆมันต้องมีไวรัลมันต้องมีกระแสมันต้องมีความฮือฮาขึ้นมาแต่ถ้าฮือฮาทีไรก็มีแต่ความขัดแย้งมันก็คงโอ้โหค่ะมันก็พูดยากเนาะมันมีเขาเรียกว่าเป็นความรำคาญอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็ต้องรอดูต่อไปว่าใครจะแก่งนะคะใครจะยืนหยัดท่ามกลางคลื่นลมอะไรแรงบนวงการบันเทิงได้นะคะสำหรับจ้าวลู่ซือนั้นนะคะก็อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนะคะแล้วก็อาชีพนักแสดงของเธอต้องสะดุดลงเนื่องจากนั่นแหละก็มีปัญหากับทางค่ายต้นสังกัดนะคะก็ข้อพิพาทนี้กับเอเจนซี่ของเธอก็ยังคงเรียกว่าทวีความรุนแรงแต่ว่าเป็นคลื่นใต้น้ำอยู่เพื่อนๆเป็นการเผชิญหน้ากันแบบที่ฝ่ายหนึ่งหลบฝ่ายหนึ่งอยากจะเจอ <laughs> ก็ยังไม่รู้ว่านะคะจะตกลงกันได้อะไรยังไงหรือเปล่าทุกคนก็รออยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นการเสียผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายจ้าวลู่ซือเองแล้วก็ทางฝ่ายของบริษัทเองนะคะไม่มีใครได้เปรียบเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นจริงแล้วควรที่จะถ้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงก็ควรจะจบกันไปด้วยราคาที่พอดีพอดีนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบมาหลอกขูดเลือดขูดเนื้อจากเงินค่าเลิกสัญญาฝ่ายเดียวจากศิลปินอะไรแบบนี้มันก็จะยิ่งทำให้ อาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้เนาะทางโน้นทางอีเย็นนะคะทางไหนก็ไม่รู้ <laughs> เอาละค่ะ ทางทรัพยากรนะคะของเจ้าลู่ซือเองก็ต้องหดหายไปอย่างมากเพราะว่าด้วยภายใต้สัญญาของเอเจนซี่นะคะก็ไม่มีงานใดๆป้อนให้เธอถึงแม้ว่าจะก้ำกืนเนาะคือถ้าคิดไปว่าก้ำกืนยังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทรัพยากรดีๆได้แต่ซีรีส์ต้นทุนต่ำแล้วก็เป็นอะไรที่หาเงินหาทองเพื่อจะให้บริษัทไปเอาทรัพยากรของเธอไปให้ศิลปินคนอื่นซึ่งเร่งสร้างขึ้นมาแทนเธอให้ได้ภายในบริษัทเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะซึ่งในตอนนี้ในบริษัทก็ไม่มีใครเด่นเลยมีเจ้ารู้สึกคนเดียวเพื่อนๆก็เลยรู้สึกว่ามันก็ฆ่าตัวตายของมันเหมือนกันนะสำหรับบริษัทต้นสังกัดนี้นะคะแล้วก็ท่านต่อมาก็ต้องเป็นวี่ซูซินนะคะเพราะว่าก็แบบมาด้วยกันคู่กันเรื่อยๆเพราะว่าคนชอบจับคู่นี้ให้มาทะเลาะกันให้ได้นะคะซึ่งก็ต้องก็บอกนะแอดวานก็บอกเพื่อนๆทุกครั้งว่าให้ใจเย็นๆนะคะระวังตาอยู่นะเพื่อนๆเพราะว่าพอชื่อเสียงนะคะของการที่มีเรื่องราวกระทบกระทั่งกันบ่อยๆเนาะที่เอาจับแพะมาชนแกะอย่างวี่ซูซินกับเจ้าลู่ซืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการเปิดโอกาสนะคะให้เอเจนซี่อื่นนั้นดันนางเอกของตัวเองขึ้นมานะคะก็แน่นอนนะคะทางวีซูซินเองตอนนี้ก็มีความแบบสงบเนาะมีความสุขุมมากยิ่งขึ้นสังเกตได้นะคะน้องเขาก็จะไม่ค่อยออกมาในการที่จะตอบโต้หรืออะไรเพราะว่าตอนนี้ก็ทำอะไรด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงทีมของวีซูซินนะคะที่ดูแลเธออยู่ในตอนนี้เธอออกมาแล้วนะจากฮาวาเชอร์นะคะแล้วก็มีคนเก่งๆอยู่รอบตัวเพราะฉะนั้นแล้วก็คงมีการวางนโยบายเอาไว้แล้วนะคะว่าโอเคต้องแบบระวังระวังเรื่องข่าวลืออะไรต่างๆซึ่งสร้างความขัดแย้งรอบตัวของอีซูซินเลยนะคะบอกเลยตอนนี้โดนจับโยงไปนะคะดีแลนหวังบ้างเอ้ยไม่ถูกกันโน่นนี่นะคะโอ้ยความสัมพันธ์แบบโน่นคือไม่ถูกกันแล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็ยังโยงไปคนโน้นคนนี้แล้วก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับลิซ่าของพวกเราด้วยใช่ไหมคะก็ทำให้มีความฝังอกฝังใจกลุ่มแฟนคลับลิซ่าหรือว่าคนไทยอะไรต่างๆก็รู้สึกไม่ชอบเธอแต่ใจเย็นๆนะเพื่อนๆอีซูซินเธอก็เป็นดาราที่นิสัยดีนะคะแล้วก็ตามข่าวเนาะพวกเราก็จะเห็นว่าในตอนที่เกิดตึกถล่มในเมืองไทยตอนนั้นอีซูซินก็อยู่ในเมืองไทยนะมาเที่ยวนะเธอก็มาช่วยเหลือด้วยนะคะมีการแบบเขาเรียกอะไรอะเหมา เป็นเครื่องดื่มเย็นๆหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจาก 7-Eleven นะคะก็เอามาแบบให้กับผู้ที่ทำงานอยู่ที่นั่นนะคะที่ตอนตึกถล่มอะที่ตึกสตง.อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนิดนึงเป็นดาราอีกคนหนึ่งที่นิสัยดีแล้วก็มีน้ำใจมากเลยนะคะก็อย่าไปโจมตีเธอเยอะเลยแอดวานคิดว่าเป็นแผนมากกว่านะคะแล้วก็ท่ามกลางความขัดแย้งนะคะก็มีเรื่องราวของ คนที่มาอ้างเนาะว่ามีข้อมูลแล้วก็มีข่าววงในอะไรต่างๆ แต่ว่าไอ้ข้อมูลวงในที่โดนอ้างกันบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครออกมารับรองว่าใครเป็นผู้ตรวจสอบนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการอ้างอิงแล้วก็การพยายามเปิดเผยจากบริษัทเอเจนซี่บริษัทคู่แข่งอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ซึ่งก็จะยิ่งเปรียบเสมือนประกายไฟที่โหมกระหน่ำนะคะ โดยจุดประสงค์ก็คือให้แฟนคลับนะคะของศิลปินแบบแฟนคลับของวีซูซิน แฟนคลับของเจ้าลู่ซือ แฟนคลับของดีแลนหวังอะไรเงี้ยก็มาทะเลาะกันแฟนคลับของลิซ่าอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันตรวจสอบได้ยากมากด้วยอะไรด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่จะคอมเมนต์หรือว่าพูดจาอะไรกันก็ควรที่จะใช้สตินะคะ บางทีอาจจะคุณอาจจะตกเป็นเครื่องมือของใครก็ได้นะคะ ในการที่เขาต้องการจะเล่นกับกระแสความคิดเห็นของสาธารณชนนั่นเองค่ะ ทีนี้ในรุ่น 95 เนี่ยยังมีใครอีกบ้างนะคะ โอ้ยมีหลายคนนะเพื่อนๆ มีคุณเมิ่งจืออี้ มีคุณซ่งจูเอ๋อ มีคุณกวนเสี่ยวถง มีคุณเถียนซีเหวย มีคุณจางจิงอี้ มีคุณโจเย่ มีคุณจูจิงอี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกๆคนเนี่ยเป็นคนที่คนไทยรู้จักหมดเลยนะคะ แล้วก็ฐานแฟนคลับนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนในนี้นะคะ ก็อยู่ภายใต้เอเจนซี่เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะให้มีข่าว hater หรือว่าอะไรโจมตีนะคะ เฉพาะที่เป็นแบบเจ้าลู่ซือ เฉพาะที่เป็นอี้ซูซิน แล้วก็ตอนนี้เฉพาะที่เป็นเถียนซีเหวย เพื่อนๆก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ มันยังมีอีกหลายๆคนเนี่ย <laughs> มันมีใครก็ได้ที่จะเป็นตายอยู่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีการแหย่ๆกันขึ้นมาเพื่อที่จะตัดแข้งตัดขากันนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วพวกเหล่าบรรดาดาราทั้งหลายนะคะ ก็คงจะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานนะคะ จะต้องพยายามทำงานให้แบบผลงานออกมาดีๆ แล้วก็ได้รับความนิยมด้วยจะได้มีเขาเรียกว่ามีคลื่นกระแสวิจารณ์นะคะ เชิงบวกอะไรประมาณนี้ แล้วก็อย่าแบบพอไงดีคือให้ห่างความขัดแย้ง แต่ถ้าเกิดมันห่างไม่ได้ ก็ต้องมีการแอคอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ก็โดยรวมแล้วนะเพื่อนๆการแข่งขันที่ดุเดือดนะคะ ศิลปินของยุค 95 เนี่ยก็มันก็ไม่สงบลงหรอก เพราะยังอายุน้อยๆกันอยู่นะคะ 20 กว่าเองเพื่อนๆรุ่น 95 ก็อยู่แบบ 20 กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความขัดแย้งที่เราเห็นแน่ๆนะคะ กลุ่ม hater ที่มีแน่ๆเนี่ยก็คือมีเจ้าลู่ซือนะคะ มีวีซูซิน แล้วก็มีเถียนซีเหวยด้วยแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ คนอื่นๆนั้นก็มีพอกรุบกริบกรุบกริบนะคะ ท่านที่ออกมาดูแลตัวเองแล้วนะคะ พวกนี้ก็จะโฟกัสไปที่งานแล้วก็โปรเจกต์ของตัวเองนะ ส่วนท่านที่มีเอเจนซี่อยู่นั่นแหละ พวกนี้แหละนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เอเจนซี่เป็นผู้ที่พยายามจะชักใยอยู่เบื้องหลังนะคะ พยายามจะให้เด็กของตัวเองนั้นได้โปรเจกต์ซีรีส์นะ ก็ตัดแข้งตัดขา แล้วก็ทำชื่อเสียง แล้วก็ความวุ่นวายให้เกิดขึ้นนะคะ กับเหล่าบรรดาศิลปินท่านอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็บอกไว้ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ส่วนนะคะไอ้ข่าววงในทั้งหลายเนี่ยมันก็มีอยู่ตลอดเวลาเนาะก็อยู่ที่ว่าเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนิดหนึ่งนั่นเองนะคะเอาละค่ะสนุกเนาะ ติดตามวงการบันเทิงจีนนี้ก็เหมือนแบบคือเขามีคนเยอะมันก็จะมีความเห็นแล้วก็มีฝีปากแล้วก็มีการพิมพ์อะไรที่มันโหดๆออกมาแต่อย่างไรก็ตามสิ่งนี้นะคะความโหดๆแล้วเราแบบอย่าไปใส่ใจอะไรมากอย่าไปหมกมุ่นนะคะเราก็ดูไว้มันก็เป็นกลไกหนึ่งนะคะของชีวิตอีกด้านหนึ่งที่พวกเราแบบได้ทั้งพักผ่อนเพราะมันเป็นวงการบันเทิงแล้วก็บางทีก็เหมือนสนามรบเลยนะคะก็ระวังตัวกันไว้ <laughs> นิดหนึ่งแล้วกันนะคะส่วนท่านที่แบบมีโปรเจกต์ดีๆมาโดยตลอดแล้วก็คาดว่าน่าจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้นะระดับ global ก็น่าจะมีเนาะน่าจะมีโจเย่ใช่ไหมคะแล้วก็มีคุณจางจิงวีอย่างคุณจางจิงวีได้ร่วมงานกับคุณเสี่ยวจ้านในเรื่องตำนานจางไห่เนี่ยแอดวานก็คิดว่าเธอได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างสูงเลยนะนอกประเทศจีนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันน่าจะมีการสรุปเนาะในช่วงแบบปี 2026 ว่าโอเคมีการเปลี่ยนแปลงลำดับอะไรไหมนะคะส่วนน้องเจ้ารู้สึกไม่เป็นไรนะคะให้กำลังใจเดี๋ยวพวกเราก็คอยติดตามข่าวๆของน้องเขาแล้วกันตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงสะดุดนะคะ <laughs> น้องก็สะดุดนิดนึงนะคะก็จะไม่มีแบบผลงานที่เป็นซีรีส์หรือว่าไม่ได้แบบมีหัวนิตยสารใหญ่ๆแล้วก็ไม่ได้มีทรัพยากรใดๆที่แบบเจ้ารู้สึกจะมีผลงานออกมาให้พวกเราได้เห็นนะคะก็จะเป็นแค่เรื่องของ connection ที่เธอยังมีอยู่กับเหล่าบรรดาแฟนๆแล้วก็คนที่รักเธอเนี่ยแหละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ